สวัสดีค่ะ มาตอบคำถามนี้นะคะว่าวีซ่าท่องเที่ยวใช้ ใบเกิดหรือเปล่านะคะวีซ่าท่องเที่ยวหรือวีซ่าเยี่ยมครอบครัวเยี่ยมแฟนเยี่ยมญาตินะคะ มาดูกันค่ะ Pa ya ลองเข้าไปเช็คที่เว็บไซต์ของ UDI ให้เลยนะคะ ไปเช็คให้ชัวร์ๆเลยค่ะว่าจำเป็นต้องใช้ไหมปรากฏว่า ใบเกิดไม่จำเป็นต้องใช้หากคุณมาเยี่ยมแฟนนะคะ ย้ำนะคะหากคุณมาเยี่ยมแฟนไม่จำเป็นต้องใช้ใบเกิดนะคะ แต่ถ้าเป็นครอบครัวนะคะต้องใช้นะคะเพื่อแสดงความสัมพันธ์ยืนยันการเป็นครอบครัวเดียวกันจะเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่เยี่ยมลูกนะคะ ต้องใช้ใบเกิดนะคะ ฉะนั้นมาเยี่ยมแฟนไม่จำเป็นต้องใช้นะคะ ได้รับคำตอบแล้วนะคะ เตรียมเอกสารแล้วก็ยื่นเลยยื่นเลยค่ะ ยืนยันด้วยการพาเข้าไปดูเว็บไซต์ UDI เลยนะคะ จากนั้นเราก็เลือกประเภทวีซ่าที่เราต้องการดู checklist ค่ะ เลือกไปที่ Besøk นะคะ แล้วก็เลือกประเทศไทยค่ะ หลังจากที่เราเลือกประเทศไทยแล้วลิงก์มันก็จะส่งตรงไปให้ว่า เราจะยื่นเอกสารที่ไหนนะคะ เราก็เลือกไปที่ยื่น Bangkok นะคะ จากนั้นมันก็จะมีให้เลือกอีกนั่นแหละค่ะว่า checklist แบบเยี่ยมหรือว่าเชงเก้นหรือว่าท่องเที่ยวนะคะ เพื่อทำงานนะคะ เราก็เลือกเยี่ยมครอบครัวนะคะ มาดูหัวข้อนี้เลยค่ะว่าเฉพาะเยี่ยมลูกหรือบิดามารดานะคะ